เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ไม่คิดเลยว่านางฟ้าอย่างจอยจะกล้าทานอินทผลัมสด
ทำไมอะคะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ มันจะหวานหวานฟาดฟาด
เอา เอานึกว่าจะต้องระวงระวังอะไรเงี้ยไม่เหมือนคุณเอกราชไม่ระวังอะไรเลย
โอ้โห ทำไมคะ
ไม่มีแทะจนเหลือแต่เม็ดแล้วอยากดูเม็ดก็
<laughs>
อยู่หลังกล้วยนะ
ทานได้หมดใบบงใบไม้
ใครจอยหรือพี่หน่อย
ว่าผมแอบไว้
จอยจอยจอยค่ะ
ใบมกใบไม้ก็ทาน
จริงเวลาไปถ่ายรายการแถวใต้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบใบไม้อาหารต่างๆอะเด็กไม่กล้ากินเลยนะ จอยให้กินใบอะไรกินได้หมดเลยกล้า
นี่คือข้าวเครื่องกองถ่ายก็ไม่กินเด็ด
กินแต่ใบไม้
ไม่ไม่อาหารอาหารพื้นบ้าน
ใบไม้กินหมด ว่างๆเด็ด
แหม
อาหารพื้น
ย่งย่า
ทางใต้เนี่ยผักมันเยอะ
บ้าน อาหารพื้นบ้านใช่
ทำมาพี่เข้าใจผิดนึกว่าถ่ายละครเห็นใบไม้ใบหญ้าเด็ด
กินได้ไหม
เด็ดไปทั่วเลย
เอาพูดผิดค่ะพูดผิด กินได้กินได้หมดค่ะ
ทางใต้เดี๋ยวผักมันเยอะ
ใช่เยอะมาก
แหมตกใจ
มีใบนั้นใบนี้ใบนู้น
สมุนไพร
นึกว่าเลี้ยงง่ายขนาดนั้น
ใช่
เข้าข่าวเลยก็แล้วกัน
อ่าค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เห็นนำเสนอข่าวน้องพลอยเชอร์มานใช่ไหมคะว่ามีอาการปากล่างเบี้ยวค่ะ แล้วน้องเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเส้นปลายประสาทอักเสบแต่ว่ากำลังรอผลตรวจอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผลตรวจออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็นปลายประสาทอักเสบจริงๆ ชื่อโรคว่า Bell's palsy ค่ะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยคือคุณโออนุชิตเคยเป็นมาก่อนนะคะ
อ๋อ
ที่คุณสรยุทธเคยสัมภาษณ์แล้ว
ใช่ที่ปากเนี่ยเบี้ยวๆอ่ะ
แต่คุณโอคือเป็นเยอะแต่ว่าน้องพลอยเป็นแค่ระยะเริ่มแรกค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ
เกิดจากอะไรอ่ะ
คือเกิดจากการที่เครียดพักผ่อนไม่พอ
อืม
คือวิธีการรักษาก็คือแบบไม่เครียดแล้วก็นอนให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอแนะนำให้ไปฝังเข็มด้วย แต่ว่ายังไม่ทันได้ไปฝังเข็มนะคะ ก็มีเรื่องให้เครียดอีกแล้วค่ะ
คือพลอยต้องอย่าไปฟังเรื่องอะไรเยอะมีเรื่องอีกแล้วเหรอ
ใช่ คือเขาบอกมีข่าวลือว่าเลิกกับดรนาวินต้าเรียบร้อยแล้ว พลอยก็เลยฝากบอกว่ายังรักกันดี แล้วถ้าเกิดว่าเลิกเมื่อไหร่เนี่ยจะจัดงานแถลงข่าวเลยค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปฟังน้องพลอยพูดค่ะ
เขาบอกว่าก็หมอบอกว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรค Bell's palsy ถ้าใครอยากรู้ว่า Bell's palsy คืออะไรก็ไป search ใน Google ได้ก็คือเป็นอาการของเส้นประสาทอักเสบจากเราเครียดเหนื่อย กังวลแบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโรคกลุ่มนี้มันจะหายได้ตัวของมันเอง บางคนนะอาจจะเป็นอาการนี้คือเป็นปีก็เป็นได้หมอแนะนำว่าให้ไปฝังเข็ม
การอะไรเงี้ย
ก็คงเป็นช่วงฤดูอะค่ะ เทศกาลแห่งข่าวลือว่าเลิกทุกคนก็โดนอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆอย่างที่บอกอะอยู่ตรงนี้มันเหนื่อยมันกดดันอยู่เฉยๆแต่มีคนเอาเรื่องมาให้แล้วก็ต้องต้องดันมาตอบอีกอะไรเงี้ยก็ยังโอเคเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวแถลงเดี๋ยวจัดปาร์ตี้เลยแต่ยัง
โหดูไม่เหมือนป่วยอะไรเลยอะค่ะยังสวยอยู่เลยอะ
นี่ออกงานเลย
ใช่
และแทนที่จะหวั่นวิตก ทาปากแดงสามมิติ แดงสามมิติแปลว่าทะลุจอมา
แต่ละ โอ้แต่ก็ไม่รู้สึกนะคะว่าเป็นอะไรเท่าไหร่
ถูกต้อง
ก็เป็นกำลังใจให้หายเร็วๆค่ะ
แต่พลอยต้องพักผ่อนมาก
ใช่
นี่เห็นบอกว่าสองวันนี้จะมาเยี่ยมพี่
จริงปะคะมารายการเหรอคะ
อ๋อ
ก็คนป่วยจะมาเยี่ยมเราแปลกไหม
อาจจะดูพี่ป่วยกว่าหรือเปล่า
นะฮะ
ว้ายไม่ใช่
อ้าวขวัญ
มา confirm
ให้กำลังใจ
อ้าวไปเนี่ย
อืม มาที่
ต้อง ต้องอย่าไปสนใจคือบางทีทำงานหนักไม่เหนื่อยเท่ากับเวลา
เครียดไหมคะ
พวกข่าวอะ
ค่ะ
อืม
ทำให้เครียด
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะต่อ
ค่ะ มาที่ของพี่โน้ตอุดมบ้างค่ะ ก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็เดี่ยวเก้าเริ่มแล้วใช่ค่ะ
อ๋อเริ่มแล้ว
เมื่อศุกร์ที่แล้วค่ะ ปีนี้เขาจัด สิบแปด รอบเขาบอกว่าคนเยอะแน่นพารากอนเลยอะค่ะ แล้วก็เขาบอกว่า รับทรัพย์ไปหน่อๆเลยเกือบร้อยล้านค่ะ
โอ้โห
เดี่ยว สิบแปดรอบค่ะ
นี่มนุษย์ทองคำโดยแท้
ใช่ แล้วก็คือเห็นไหมคะเวทีนี้เขาจะตกแต่งด้วยแบบว่าโคมไฟต่างๆเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าบางทีคนดูไม่รู้ว่าพี่โน้ตอยู่ไหนเลยโคมไฟเยอะมากเต็มเวทีอะ
แล้วตัวเองก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนโคมไฟ
ใช่
ดูใช่ไหมน่ะ
แต่เขาก็บอกว่าให้นักข่าวเก็บภาพแค่ห้านาทีนะคะตากล้องแอบบ่นมาว่ายังไม่ทันขำเลยให้ออกแล้วอะแต่คืออยากจะให้คนไปดูกันจริงๆค่ะ
อืม อ้าวความจริงไม่ต้องการขายบัตรเพิ่มเพราะบัตรหมดแล้ว
ก็ ใช่
แต่ถ้าเอามาเปิดเยอะเดี๋ยวคนก็เอ๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้อง exclusive
ใช่ก็
มีตัวอย่างไหมอุตส่าห์ไปถ่ายมาได้ห้านาที
ก็เนี่ยค่ะตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ
อ่าไหนฟังดิไปดิ
สวยนะสวยนะ
ค่ะ
อืม
ผมสวยดี
อ่ะ คุณได้ไปสี่ร้อยห้า ไม่ใช่อยากให้จริงๆนะเนี่ยอยากให้ นี่ถึงฉันไม่หล่อแต่ฉันก็ไม่โง่ขนาดนั้นนะเธอ
เนี่ยเนี่ยพอเวลากล้องเข้าไปทำเป็นพูด
โดนไปสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยที่ที่ใจปั๊มจำหน่าย
อื
ใช่ไหมฮะ
มนี่นี่นี่เอ้า
ทีนี้
แต่ฉากเธอสวยเนอะ
สวย ใช่สวยอ่ะ
แต่ว่าก็เป็นมนุษย์เหล็กอีกคนหนึ่งนะเพราะว่า
เขามาเยี่ยม
งานเนอะ
เล่นอย่างนี้มันเหนื่อยนะ
ใช
รู้สึก
ใช่
่
ปี
ค่ะ
ให้พลังเยอะ
นี้ปีนี้ลงทุนนะปีนี้ลงทุน
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เขาก็
ปกติไม่
ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยลงทุนเวทีโล่งๆปีนี้ลงทุนแล้ว
ลงทุน ไม่แต่ฉากเขาก็อ๋อแต่นี่มันเอาโคมมาเยอะ
เออ
อลังมาก
แต่แต่แต่ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะ
ไปยืมใครมาก็ไม่รู้
ทำไมอะคะ
นะคือโคมไฟเยอะๆเขาต้องการสื่ออะไรก็ไม่รู้
ก็ต้องไปดูอ่ะต้องไปดู
เออต้องไปดูต้องไปดู
แต่แต่
ไม่รู้พูดเรื่องการเมืองเยอะเปล่า
ใช่ใช่ อืม
โอ
อืม
้
อืม
นั่นสิแต่ปีนี้อลังการจริงๆเวทีค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากที่รับทรัพย์เป็นร้อยล้านแล้วนะคะก็จะทำเดี่ยว
ถูกต้องถูกต้อง
เก้าจุดห้า เลยนะ
อื
แต่ว่าจัดที่เชียงใหม่ค่ะ
เฮ้ยทำไมพออายุเยอะแล้วทำมาหากินนะ
<laughs> มีเรื่องต้องใช้เงินหรือเปล่า
ตอนอายุตอนตอนยังเด็กๆอยู่ดูศิลปิน
มีเรื่องต้องใช้เงินหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคุณตันพาไปซื้อที่เปล่า อ่ะ
อ่ะก็ติดตามกันได้ค่ะ
ไปต่อฮะจอย
มาต่อกันที่ข่าวของคุณแอนนี่บรูคนะคะ หลังจากที่มีคดีความกับคุณฟิล์มนี่ก็ข้ามปีแล้วนะคะ ล่าสุดก็มารับงานแสดงแล้วค่ะในรอบ สอง ปีกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Vampire Strawberry ค่ะ
โอ้โห
ถึงแม้ว่างานนี้เนี่ยจะเป็นรับเชิญนะคะ มีไม่กี่ฉากแต่เขาก็บอกว่าทำเต็มที่เลยเพราะว่าเป็นงานที่รักนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาชีพนักแสดงกลายเป็นอาชีพรองไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีอาชีพหลักนะคะ เป็นแม่ค้า ก็
อืม
อืม
จะขายครีมขายมะนาวมะม่วงส้มโอตามงานต่างๆค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาก็จะเป็นแม่ค้าขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ส่วนคดีความที่ว่าคุณฟิล์มฟ้องหมิ่นประมาทนะคะเขาบอกว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยก็ไม่กังวลค่ะ เพราะว่าเป็น แค่คดีหมิ่นประมาทไม่ได้ไปฆ่าคนตาย ซึ่งศาลก็ได้นัดคุณแอนนี่สอบปากคำครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณแอนนี่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
แล้วงานในวงการบันเทิงเราไม่มีด้วยนะเราเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราทำได้เราก็ต้องทำเนี่ยแหละค่ะขายมะม่วงส้มโอแตงโม
เป็นแม่ค้า
มะนาว
เป็นแม่ค้าไหมครับ <chuckles> ที่ไหนยังไง
ออกบูธขายค่ะออกบูธขายถ้าเกิดว่าใครเจอผ่านไปก็อุดหนุนด้วยนะคือคือใจเนี่ยเตรียมเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วเราเราเตรียมไว้ว่าเออชนะก็ได้แพ้ก็ได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแพ้ก็แพ้แพ้ก็ยังอยู่อย่างคนแพ้อย่างที่แอนบอกไงคะว่าคือเราไม่ได้มันไม่ใช่คดีฆ่าคนตายเป็นแค่คดีหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปคิดมากเราคิดมากแล้วก็เหนื่อยแค่สู้รบกับน้องทีทุกวันนี้ก็ปวดหัวแล้ว
เอาละ
อื
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
ม ค่ะ
ชีวิตยังมีก็ต้องดิ้นกันไป
ค่ะ
ขายมะนาวทีเดียว
<laughs>
อ่ะไปต่อ
ค่ะมาที่เป็นภาพ fitting ละครบ้างนะคะ กับละคร
fitting นี่คืออะไรผมคนนอกไม่รู้
fitting คือเหมือนลองเสื้อผ้าหน้าผมถ่ายรูปดูว่า look แบบนี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ
look แบบเนี้ยอ่าเขาจะต้องแปลงร่างให้พี่ปอกับน้องแอฟเนี่ยเป็นหนุ่มสาวชาวไร่
อ๋อนี่เล่นคู่กันเหรอ
เล่นคู่กันค่ะ
อ๋อ
ก็จะเรื่องรักประกาศสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น location เกี่ยวกับเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแอฟชอบเลยเพราะอยู่ใกล้คุณสงกรานต์แถวๆปากช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็วันนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปดูว่าเข้ากันไหมชุดชุดแบบนี้เหมาะกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็บอกว่าวัน fitting เนี่ยพี่ป๋อเขาก็บอกว่าเขาอยากเล่นกับน้องแอฟที่สุดแต่มีอุ้มด้วยนะ
อื
แล้ว
ม
อืม
พี่ป๋อแอบบ่นมาว่าไม่เห็นรู้ล่วงหน้าเลยว่าจะต้องแบบมีอุ้มด้วยแอบบ่นนิดๆว่าเออก็หนักนะอะไรอย่างงี้
ถึงขนาดบอกว่านางเอกที่รอคอยเหรอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วป๋อนึกถึงนางเอกคนอื่นไหมที่เล่นกับเขาอะ
ไม่ค่ะจะชื่นชอบมันส่วนตัวน้องแอฟก็อยากเล่นกับพี่ป๋อค่ะ
สมหวังทั้งคู่เนอะเรื่องนี้อืม
ก็เรียกว่าสมหวังทั้งคู่ใช่ แล้วก็เป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กน่ารักค่ะก็
อ๋อ เดี๋ยวบอกเอ๋
โอ้ ไม่เขาแค่อุ้มเขาแค่เป็นนางเอกที่รอคอย แต่ว่านางเอกในชีวิตจริงก็เป็นเอ๋อยู่แล
ใช่มีคนเดียว้
เอ
วใช
เท่านั้นไม่เปลี่ยนเป็นคน่
อ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากทั้งคู่กันค่ะ
คือต้องมีเพิ่งรู้ว่ามีต้องมีช็อตอุ้มด้วย ต้องอุ้มนี่แอปเขารู้สึกได้เลยว่า แขนเป็นไงฮะ แขนพี่เป็นไง
อือหือสั่นตั้งแต่ช็อตแรกเลยค่ะ
ผมก็ค่อนข้างผิดคาดกับแอปเหมือนกันนะครับ ไม่มีช่วยแล้วก็ยังเหยียบย่ำและซ้ำเติม ตื่นเต้นจะเล่นกับนางเอกที่ว่าเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของทางช่องสามก็แต่จริงๆเป็นความดีใจต้องบอกดีใจมากๆ เพราะว่า อยากเล่นกับแอปมานานมาก แล้วก็ได้เล่นในเรื่องที่รู้สึกว่าเราได้ต่อปากต่อคำมันก็มันก็น่ารักดี แล้วก็เป็นเนื้อหาที่คนน่าจะชอบ
อืมจะบอกว่าตอนพี่ติ๊กอุ้มน้องแอฟไม่เห็นบ่นเลยอะว่าหนักอะ
อ๋อ
เออพี่ติ๊ก
พี่ติ๊ก
วนิดา
วันนี้ดาน
เจษฎาภรณ์ใช
อ๋อวนิดา
อ๋อวัน่นี้ดาอ๋อป๋อทำหนัก
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ตัวใหญ่กว่าติ๊กตั้งเยอะ
<laughs>
เขาเรียกว่าอ้อนเนี่ย
อ่า
อ้าว
ก็คือ
ได้ข่าวว่าใจบุญนะ
ใช่แล้วค่ะอย่างพี่ป๋อเนี่ยคือตัวจริงเขาจะดูเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เป็นคนใจบุญมากค่ะ เพราะว่าพี่ป๋อเนี่ยไปเข้าร่วมโครงการเป็นจิตอาสามูลนิธิรามาธิบดีค่ะ เพื่อที่จะได้ระดมทุนนะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะเขาก็จะมีการไปร้องเพลงแล้วก็
อืม
entertain นะคะ แล้วก็พี่ป๋อเนี่ยเขาเป็นคนมุกเยอะค่ะเขาก็จะมีการแบบขายกอดให้กับแฟนๆด้วยนะ
อ
กอดละร้อยืค่ะ
ม
เอ
โอ้โห
อ ก็คือแบบ
ขายกอด
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมก็คือกอดปุ๊บก็ต้องหยอดกล่องร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เราเคยทำข้างล่างไงตอนบริจาคช่วย
อ๋อขายกอด
จริงเหรอ
ขายผมไม่เคย
น้ำท่วม
ขายกอดเหรอคะ
ทำผมไม่เคยขายกอดคุณทำตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ใช่
ตอนขายเสื้อผมก็ขายกอด
มีขายกอดด้วยเหรอ
จริงเหรอคะ
กอดแล้วถ่ายรูปเออ
เท่าไหร่เท่าไหร่กอดละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ทำไมราคามันน้อยอย่างนั้นน่ะ
กล่องหลงเหลงเชียว
เขาบอกว่าอย่างน้อยยี่สิบแต่คนให้เป็นพันก็มี
โอ้ ได้เยอะกว่าพี่ป๋ออีกอ่ะ
ไม่ได้เยอะกว่าตั้งราคาต่ำกว่าเพราะเราสู้ไม่ได้
โอ้นี่เขา
อ่ะ
ขายกอด
เขามีหอมแก้มด้วยนะหอมหอมละห้า
โอ้ยอัน
ขาย
ร้อย
นี้ไม่กล้าขาย
หอมด้วยเหรอ
หอมละห้าร้อยหอมละห้าร้อย
อันนี้ไม่ขาย
แต่คนบ่นว่าแพงเลยไม่มีค่ะ
อ้าวไปต่อกันอย่างรวดเร็ว
อ่า ค่ะที่ข่าวต่อไปนะคะก็ Miss Thailand World นะคะจะประกวดวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับนานาชาติค่ะเขาก็มีการประกวดด้วยนะคะกับ Miss Supranational ค่ะปี สองพันสิบเอ็ด นะคะจัดขึ้นที่เมืองพอกประเทศโปแลนด์ค่ะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในห้าเวทีการประกวดความงามที่ดีที่สุดในโลกนะคะแล้วก็เมื่อปีที่แล้วค่ะคนไทยส่งไปประกวดด้วยนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลรองอันดับสี่กลับมาค่ะ
อืม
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 สำหรับปีนี้นะคะคนไทยก็จะส่งน้องกุ๊กเก้ปานิกาวรบุญสิริค่ะเจ้าของตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Thailand World ประจำปี สองพันสิบ ค่ะที่จะประกวดค่ะ
อืม นี่ฮะอ้าวเสร็จสับปุ๊บขอให้โชคดี
ค่ะ
สวยนะเนี่ย
สวยค่ะเขาก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วทั้งชุดว่ายน้ำชุดประจำชาติชุดราตรีค่ะ
ค่ะ
มาดูภาพคอนเสิร์ตกันสักนิดหนึ่งไหม
คอนเสิร์ตน้องหมาน้องแมวค่ะ
นี่ไง
เอ่อ Love to Share Charity Concert ค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่หาทุนนะคะช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนี่ก็จะมีการแสดง
นี่
ผมถึงบอกว่าต้องดูข่าวนี้
ของหมาแมวด้วย นี่
Dancer อ่าฮะ
น่ารักมากค่ะแล้วก็ยังมีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ไปร่วมในคอนเสิร์ตนี้ค่ะ น่ารักอ่ะ
น่ารัก
นี่ก็จะมีพี่แอมสาวรักษ์นะคะ
โอ้แอมเปลี่ยนไปเยอะทีเดียว
พี่แอมเขาเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วอะค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็มีคุณสุกัญญามิเกลนะคะคุณบีคณาคำ นี่ คุณสุกัญญามิเกล คือเรียกว่าหลายคนก็แบบว่าให้ความช่วยเหลือนะคะ
อื
พี่บีคณาคำค่ะมีคุณนิโคเทริโอคุณอิมบูโดกันนะคะคุณแอนทิติมาคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนคุณอั๋นภูวนาถและก็อีกหลายๆท่านเลยค่ะที่ไปให้ความช่วยเหลือในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะเพราะว่าเขาจัดกันที่
ม อืม ครับ
เอ็ม Theater ค่ะและรายได้หลังจากค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมอบให้กับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ
นี่งานช่วยสัตว์ เอาละฮะเราจะลาไปด้วยศิลปินดาราจะไปขายอะไร
ดอกมะลิแน่นอนใกล้วันแม่นะคะทุกปีเราก็จะเห็นศิลปินดารา
อืม ถูกต้อง เราจะมีกิจกรรมวันแม่กันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็จะมีทางเอ่อมีนักร้องนะคะก็มีวงโอลีฟนะคะมีคุณแบงค์วงเทมโปโปค่ะแล้วก็มีคุณออสเดอะซิงเกอร์นะคะจากละครดวงตาในดวงใจค่ะแล้วก็มีหนุ่มท็อปณัฐกรนะคะเรียกว่าเป็นอดีตนักเทควันโดทีมชาติเลยนะคะแล้วก็หันมาเอาดีในวงการบันเทิงจากเรื่องตะวันเดือดค่ะ
ภาพนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่แล้วค่ะก็เขาจะเอาเงินไป ให้บริจาคให้กับมูลนิธิเนี่ยสองแสนบาทค่ะแล้วก็ไปจัดงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่สิบสี่ด้วยค่ะ
ใช่ฮะ เอาละครับแม่ เสร็จแล้วเราเราลากันไปตรงนี้อ่านางฟ้าอีกสักเม็ดหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ ได้เลยเอาไหมคะสวัสดีค่
ลาตรงนี้ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ะ โห